สมเด็จพระราชาธิบดีมุฮัมมัดที่ 6 แห่งโมร็อกโกกรุงราบัตในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของฝ่าพระบาทหม่อมฉันมีความยินดีที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโมร็อกโก ในขณะที่ปีนี้เป็นวาระครบ 40 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับราชอาณาจักรโมร็อกโก สัมพันธไมตรีและความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันระหว่างราชอาณาจักรทั้งสองได้เจริญงอกงามและกระชับแน่นแฟ้นเป็นที่น่าพอใจ ความสัมพันธ์อันดีดังกล่าวกอบกับความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างพระราชวงศ์และประชาชนของเราเป็นรากฐานของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและสายสัมพันธ์ที่เข้มแข็งหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะมุ่งมั่นร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวความร่วมมือทางเทคโนโลยีและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมให้แน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา 15:24 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงเปิดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทย
ราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครั้งที่ 20 ประจำปี 2568 ณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม
รู้สึกถึงพระทัยพระมหากรุณาธิคุณ กรณียประเทศ
Impact เมืองทองธานี
เรียโดยพระราชทานเครื่องพระองค์กรมหม่อนไหม
จังหวัดนนทบุรี ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดเส้นไหม
มี บาท
ผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานและผลิตภัณฑ์หม่อนไหมประจำปี 2568 มี
ไหมน้อยจังหวัดบุรีรัมย์
26 ประเภทรวม 30 คนเพื่อเชิดชูเกียรติผู้ผลิตและผู้ประกอบการหม่อนไหม
ไหม เพื่อเผยแพร่
ที่ผ่านการรับรองตามมาตรฐานตรานกยูงพระราชทาน
อาสาบารมี ศรีไทยประจำจังหวัดบุรีรัมย์
สร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ผลิตงานคุณภาพ
เครื่องไหมน้อยสามงามจังหวัดลำพูนสีทองน้องสีธงชาตินายวิสุทธิ์จอม
เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมผ้าไหมไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ผ้าไหมนกยูงสีทองน้องสีธงชาติจากทายาทไหมไทยนาง
และเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
นางสาว
จัดงานนี้ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ที่ทรงสืบสานและทรงให้ความสำคัญกับผ้าไหมไทยเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไหมไทยคุณภาพรวมถึงความรู้ด้านหม่อนไหมภูมิปัญญาท้องถิ่นและนวัตกรรมด้านไหมไทยสู่สาธารณชน ภายในงานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงส่งเสริมอนุรักษ์และพัฒนาผ้าไหมไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทยให้เป็นเครื่องหมายรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยในประเทศเน้นแหล่งที่มาของวัตถุดิบและกระบวนการผลิตที่ต้องผลิตในประเทศไทยเพียงแห่งเดียวเท่านั้น เครื่องหมายรับรองตรานกยูงพระราชทานมี4ชนิดได้แก่นกยูงสีทองนกยูงสีเงินนกยูงสีน้ำเงินและนกยูงสีเขียว นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการทายาทหม่อนไหมในโรงเรียนและชุมชนนิทรรศการนวัตกรรมด้านหม่อนไหมของกรมหม่อนไหมและการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆเช่นมหัศจรรย์พันธุ์หม่อนพันธุ์ไหมที่ผ่านมากรมหม่อนไหมได้พัฒนาสายพันธุ์หม่อนและพันธุ์ไหมมาอย่างต่อเนื่อง พันธุ์หม่อนที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงไหมในปัจจุบันคือพันธุ์บุรีรัมย์ 60 ปลูกได้ดีในเขตชลประทานส่วนพันธุ์สกลนครและสกลนคร 85 ปลูกได้ทั่วไปรวมทั้งพื้นที่นอกเขตชลประทาน พันธุ์ไหมไทยพื้นบ้านที่เกษตรกรนิยมเลี้ยงให้ผลผลิตสูงคือไหมพันธุ์ศรีสะเกษ 72 พันธุ์ไหมไทยลูกผสมคือไหมพันธุ์ J108 คูณนางลายสระบุรีส่วนพันธุ์ลูกผสมที่ให้ผลิตสูงกำลังได้รับความนิยมคือไหมพันธุ์น่าน 72 นิทรรศการผลงานวิจัยที่สำคัญเช่นกระบวนการเก็บรักษาดักแด้ไหมและผลิตภัณฑ์โปรตีนจากดักแด้ไหมการสกัดโปรตีนจากรังไหมสร้างเป็นวัสดุชีวภาพทางการแพทย์เพื่อฟื้นฟูผู้ป่วยที่มีอาการเนื้อเยื่อข้อเข่าเสื่อมรวมถึงเครื่องสำอางและเซรั่มจากรังไหมที่สกัดด้วยเอนไซม์ ในงานยังมีการจำหน่ายผ้าไหมและผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหมจากทั่วประเทศกว่า 200 ร้านค้ามีผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานผ้าไหมลายอัตลักษณ์จากทั่วประเทศไทยสินค้าแปรรูปจากหม่อนและไหม ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2568 วันนี้เวลา 9:25 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาส่งเยี่ยมประชาชนและหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ผลัดที่ 1ซึ่งโปรดให้ไปปฏิบัติภารกิจสนับสนุนความช่วยเหลือทางการแพทย์แก่เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขในพื้นที่ที่เกิดสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นมาเพื่อดูแลสุขภาพและเยียวยาความเจ็บป่วยของประชาชนที่ได้รับผลกระทบไปจนกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะคลี่คลายกลับเข้าสู่สภาวะปกติ โอกาสนี้พระราชทานกระเป๋ายาสามัญสำหรับบรรเทาอาการเจ็บป่วยขั้นพื้นฐานแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวพร้อมมีพระดำรัสสร้างขวัญกำลังใจและความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนอันแสดงถึงความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันของคนในชาติในยามที่ประเทศเกิดภัยคุกคามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
คนไทยเราเป็นคนกล้าหาญเป็นคน อดทน เชื่อว่าไม่แพ้ชาติอื่นแน่ๆ ที่มาคราวนี้ก็ พี่ก็อยากจะ บอกให้ทุกคนทราบด้วยว่า พระเจ้าอยู่หัว ทรงฝากความคิดถึงทุกคนด้วยณที่นี้ พี่ก็มีของเล็กๆน้อยๆมา ฝาก แล้วก็ ถ้ามีอะไรที่เหลือบากกว่าแรงก็ ให้ ท่านผู้ว่า ติดต่อ มาได้ เพราะว่า พี่ก็ ต้องการจะช่วยเหลือ ประเทศไทย คนไทยด้วยกัน ขอให้ จำไว้อย่างหนึ่งว่า คนไทยด้วยกัน ขอให้รักกัน ไม่มีใครอีกแล้ว ที่เขาจะมารักเราเท่าคนไทยด้วยกัน พี่ขออวยพร ให้ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเด็กๆณที่นี้ ปลอดภัย จากภยันตรายทั้งปวง แล้วหวังว่า เหตุการณ์ ที่ร้ายๆจะผ่านไป แล้วพวกเรา จะได้ อยู่กันอย่าง สงบสุข อีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกคน เข้มแข็ง มีกำลังกาย กำลังใจ กันทุกคนด้วย
จากนั้นเสด็จไปยังหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงติดตามผลการปฏิบัติภารกิจสนับสนุนการดูแลสุขภาพของประชาชนภายในศูนย์พักพิงซึ่งร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลตำรวจให้บริการตรวจโรคทั่วไปโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรแพทย์ศัลยกรรมแพทย์และกุมารแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มาร่วมให้บริการพร้อมทั้งประเมินและเฝ้าระวังโรคระบาดทางสาธารณสุขให้กับเด็กและผู้ใหญ่ภายในศูนย์พักพิงตลอดจนให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง มีผู้รับบริการเฉลี่ยสูงสุด 100 คนต่อวัน
ที่เขามาเนี่ย เขาเดือดร้อนมาก นอกจากจะโดน ศัตรู ข่มขู่ด้วยเสียง ระเบิด ปืน แต่พวกเราก็ยัง เข้มแข็ง และมาช่วย ราษฎรได้ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ น่าชื่นชม
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรักและห่วงใยประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและทรงทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบดังกล่าวจึงมีพระทัยมุ่งมั่นที่จะเสด็จมาทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ด้วยพระองค์เองเพื่อเป็นขวัญกำลังใจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนเปรียบดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจในยามที่ยากลำบากที่สุด ปัจจุบันประเทศไทยได้เกิดสถานการณ์ความไม่สงบขึ้นตามแนวชายแดนของจังหวัดที่มีเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาอย่างรุนแรง เป็นเหตุให้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตรวมถึงสถานที่ราชการโรงพยาบาลและบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนจึงประกาศให้จังหวัดที่มีเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศ ซึ่งขณะนี้มีการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยมาพักอาศัยภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวซึ่งมีการจัดเตรียมและรองรับประชาชนทางด้านอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรครวมถึงสถานอนุบาลเด็กกระจายตามพื้นที่ต่างๆอย่างเหมาะสมและปลอดภัย ทั้งนี้ทุกจังหวัดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนในทุกด้านอย่างไม่บกพร่องปัจจุบันสามารถรองรับและให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ายังได้พร้อมใจเป็นจิตอาสารวมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนความช่วยเหลือทั้งอาหารและที่พักพิงซึ่งกันและกันอันเป็นการแสดงพลังความกล้าหาญเข้มแข็งเสียสละเพื่อร่วมกันธำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติให้เกิดความร่มเย็นผาสุก ซึ่งการเสด็จมาทรงเยี่ยมประชาชนผู้เป็นที่รักของพระองค์ในวันนี้ล้วนมีคุณค่าทางจิตใจต่อประชาชนเป็นขวัญกำลังใจเปรียบดั่งร่มโพธิ์ทองเป็นสิริมงคลซึ่งจะคอยปกป้องคุ้มภัยให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา 18:57 น.วานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งโรงเรียนได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในโรงเรียน มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษารวม 2,893 คน โดยมีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่ดำเนินการมาแล้ว 4 ปี ให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเช้า พักกลางวัน และหลังเลิกเรียน เพื่อให้สมาชิกได้รับบริการคำปรึกษา กิจกรรมพัฒนา EQ การร้องเพลง การเล่นดนตรี การเต้น รวมถึงกิจกรรมสร้างสุข และส่งเสริมทักษะอาชีพต่างๆ เช่น การทำขนมผกาครอง ศิลป์เพื่อหัวใจ งานศิลป์ถิ่นไทรน้อย ประกอบด้วยปิดทองกระจก ต้นไทรเงินไทรทอง จักสานแท่นวางพระพุทธรูป กิจกรรมบอร์ดเกม รวมทั้งมีการจัดตั้งชมรม To Be Number One ตั้งแต่ปี 2562 ด้วยความร่วมมือจากคณะครู ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งความมุ่งมั่นตั้งใจ และทุ่มเทในการดำเนินงานของนักเรียน ทำให้ชมรม To Be Number One ของโรงเรียนนี้มีความเข้มแข็ง เป็นเครือข่ายในการสอดส่องดูแลสมาชิกทุกคนให้เป็นคนดี กิจกรรมเด่นของชมรมคือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบต่างๆ เช่น การให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด การสนับสนุนให้สมาชิกเล่นกีฬาดนตรี งานศิลปะและกิจกรรมอื่นๆ ตามที่สนใจ ส่งเสริมให้สมาชิกมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ในปีที่ผ่านมาชมรมได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดนนทบุรีเข้าร่วมประกวดนำเสนอผลงานชมรมระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งกิจกรรมนี้แกนนำได้ร่วมวางแผนออกแบบและดำเนินการ โดยมีคณะครูคอยให้คำปรึกษาตามหลักการดำเนินงานของชมรมที่ว่าเด็กนำผู้ใหญ่หนุน ผลสำเร็จของชมรมคือสมาชิกทุกคนมีพื้นที่ในการแสดงความสามารถ เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง
ชน
มีจิตอาสาสามารถปรับตัวให้เข้ากับสังคม
และในกลุ่มเยาวชนที่จะไม่ยุ่ง
และดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข
กระแส ของการเป็นและแก้ไขปัญหายาเสพติดรูปแบบใหม่
จังหวัดนนทบุรีดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นเวลา
ที่มี พื้นฐาน 8
22 ปีภายใต้การบริหารจัดการเชิงบูรณา
และมีสมาชิกกว่าชิก To Be Number One ทั่วไปและเป็นไอดอลและแรงบันดาลใจ
การ ของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมสนับสนุนดำเนินงานตาม 3 ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ เพื่อดูแลบุตรหลานของประชาชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ส่งผลให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดนนทบุรีเกิดค่านิยมที่ถูกต้อง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรม ให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคเงินเข้าโครงการ To Be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One จากนั้นพระราชทานพระอนุญาตให้สมาชิกเครดิตยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนนทบุรีเฝ้าเพื่อรับพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำเพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง
สถิติ การสอดส่องดูแลสมาชิกนะคะอื่นๆค่ะที่สนใจ
พร้อมกันนี้พระราชทานกำลังใจและคำแนะนำให้แก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดนนทบุรีที่ไปเฝ้าเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการกับปัญหาได้อย่างเหมาะสม
เสริม นำเสนอการดำเนินงานของชมรม คงเลือกเลิกกัน
ปัจจุบันจังหวัดนนทบุรีเป็นจังหวัดต้นแบบระดับทองปีที่ 1 มีสมาชิก To Be Number One อายุ 6-24 ปีจำนวน 176,800 คนคิดเป็นร้อยละ 91.03 มีชมรมครบทุกประเภทจำนวน 83 ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจจำนวน 45 แห่ง มีทีมแดนเซอร์ไซเข้าร่วมประกวดทุกปี มีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One ที่ได้รับการคัดเลือกเข้ารอบระดับประเทศตั้งแต่รุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 15 รวม 20 คน โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One เวลา 9:47 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าทิฆัมพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2568 สิริอายุ 91 ปี ท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรฐานันดรศักดิ์เดิมคือหม่อมเจ้าพันสวลียุคนพระธิดาองค์ใหญ่ในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคนกับหม่อมหลวงสร้อยระยะยุคนประสูติเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2476 ทรงเข้ารับการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชินีแล้วได้ทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ต่อมาได้ขอพระราชทานกราบถวายบังคมลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เพื่อสมรสกับหม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากรมีพระธิดาคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและหม่อมหลวงสราลีกิติยากร ท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากรได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งชั้นสูงสุดมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิรมงกุฎและเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ วันนี้ที่วัดชัยธราวาสจังหวัดอุบลราชธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกอโนไทยป้องแก้วซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกอโนไทยป้องแก้วด้วย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาในเวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่สิบเอกทศพลหานสงครามพลทหารนิเวศเอมอ่อนพลทหารกนกปารมีและพลทหารณัฐพงศ์ศรีวิไลที่เข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิดนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่สิบเอกภานุพงษ์แสงวิชัยสิบเอกสุขสันต์เพียงสุวรรณและจ่าสิบเอกอารัมกุลสิงหามาศกำลังพลที่เข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นายจิรพงษ์พงศิลป์ราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและก็รับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ เวลา 15 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตรีสอนเงินสอนคำจ่าสิบเอกทักษ์ดนัยจินเลี้ยงสิบเอกวีรพันธ์จันทร์สว่างพลทหารอมรินทร์เทพสุวรรณพลทหารชาตินันท์นาควงศ์และพลทหารวิษณุแก้วกระจ่างที่เข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ต่อจากนั้นเวลา 16 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกธนวัฒน์ทอสนิทสิบเอกอัครพลรื่นรวยพลทหารเอกสิทธิ์คำหงสาและพลทหารชัยชนะอินทราชาติที่เข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ เวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่จ่าสิบเอกชัยพรอ่อนสุรทุมจ่าสิบเอกถนอมสิทธิ์สุทธิจ่าสิบเอกณัฐทันก่อมพิทักษ์จ่าสิบเอกจักริดภูชำนิจ่าสิบเอกจิรศักดิ์รักษาเคนสิบเอกสัตวัฒน์ถิ่นละอพลทหารเจษฎาแหงภูเขียวพลทหารอภิชิตนามผลพลทหารปัญญพลอ่อนสาลุนพลทหารธนพลผิวพองพลทหารโชคชัยฤทธิ์ฤวงศ์พลทหารน่านฟ้าทองนุและพลทหารปริญญาบุญธรรม กำลังพลที่ก็รับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี เวลา 17:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่สิบเอกธนวัฒน์สุฤทธิ์กำลังพลที่เข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี ในวันเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพวงมาลาและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย ที่วัดสุริโยอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเวลา 10:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพ10 โทต่อพงพันดวง ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของสิบโทต่อพงพันดวงกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวด้วย ที่วัดยางโป่งสะเดาอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์เวลา 15:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิดนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารธีรยุทธกระจ่างทอง ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของพลทหารธีรยุทธกระจ่างทองกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวด้วย ที่วัดป่าเนินนิมิตรอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเวลา 16:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำหลักกันเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพจ่าสิบเอกธีรยุทธศรีจุ้ยใจ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกธีรยุทธศรีจุ้ยใจกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวด้วย ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพดังกล่าวทั้งหมดด้วย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ณโรงเรียนสระโบสถ์วิทยาคารอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีมีการตรวจรักษาโรคทั่วไปตรวจวัดสายตาและเยี่ยมบ้านพร้อมมอบสิ่งของพระราชทาน อำเภอสระโบสถ์มีการบริการด้านการแพทย์และการสาธารณสุขโดยมีโรงพยาบาล1แห่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ1แห่งและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล5แห่งมีสาเหตุการป่วยสูงสุด3กลุ่มโรคได้แก่โรคความดันโลหิตสูงเนื้อเยื่อผิดปกติและโรคเบาหวาน
สามคนลุง